สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้พฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายนนะครับวันนี้อาจจะมีหลายคลิปนะครับแต่ก็จะมีมุมมองการลงทุนที่แตกต่างกันไปนะครับคลิปนี้เราจะมาดูภาพใหญ่ของเดือนมิถุนายนนะครับเพราะว่าหลังจากที่ราคาทองคำปิดเดือนพฤษภาคมในลักษณะของแท่งเทียนที่เป็นโดจิสีเขียวแต่เป็นบางๆมากนะครับราคาปิดบวกน้อยมากเลยครับเมื่อเทียบกับช่วง สาม สี่ ห้า เดือนที่ผ่านมาซึ่งมันจะสะท้อนถึงภาพการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในเดือนมิถุนายนอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับมาดูกันว่าคุณวิโรสินีมองว่าทิศทางแนวโน้มการเคลื่อนไหวราคาทองคำในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรวางแผนอย่างไรดีแล้วก็มีประเด็นอะไรต้องติดตามกันบ้างพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับสวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากทองคำปิดบวกมาหลายเดือนนะคุณวิโรสินีเดือนพฤษภาที่ผ่านมาปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แนวโน้มเดือนนี้จะไปไงกันต่อครับ
เดือนพฤษภาเราต้องบอกว่าเขาปิดเป็นโดจิสีเขียวนะคะ ไม่ใช่สีแดงเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าเนื้อ body เขาไม่มีปกติมันจะมีโดจิสองประเภทก็คือมีเนื้อ body หน่อยๆ เขาจะเรียกว่า
ครับ
long leg doji อย่างนั้นนั่นคือดีแน่นอนนะคะก็จะปรับตัวขึ้นได้เลย
อืม ครับ
แต่พอเขาปิดเป็นโดจิไม่มีเนื้อ เราก็เลยแบ่งสถานการณ์ได้เป็นสามแบบแล้วกัน แต่เรียงจากความเป็นไปได้มากที่สุดก่อน
อืม
ก็คือหนึ่งรูปแบบที่หนึ่งก็คือไม่ย่อเพราะเราเห็นวันจันทร์ที่เขาไม่ย่อเปิดแก็บกระโดดด้วยเราจะให้เข้าเคสหนึ่งก่อน
ครับ อืม ครับ
ก็คือไม่ย่อแล้วขึ้นให้สุด ก็คือ สามพันหกร้อย เหรียญในเดือนนี้
อ๋อครับ อืม
นะคะ สามพันหกร้อย ก็คือเขาจะค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆ
<coughs> ครับ
แล้วก็จะมีจุดเบรกสำคัญคือ สามสี่หกศูนย์ หกศูนย์หกห้า เนี่ย ถ้าเกิดผ่านได้ สามพันหกร้อย ได้เห็นภายในเดือน
อืม
อันนี้คือเคสแรก เคสที่สองคือขึ้นไม่สุด
อือฮึ
ย่อไม่หลุด ขึ้นไม่สุดปุ๊บ ย่อไม่หลุด กลับมาขึ้นใหม่จะทะลุเลย
ไม่สุดนี้ไม่สุดเท่าไรอะครับ
เคสเนี้ย ไม่สุดคือขึ้นไปไม่ทะลุ สามสี่หกห้า
อา
เขาเรียกว่าขึ้นไม่สุด แล้วก็ย่อลงมาทำไหล่ที่เรียกว่า
อืม
reverse head and shoulder ที่เราคุยกันไว้เนาะ
อา ครับ
ไอตัวบริเวณไหล่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าย่อไม่หลุด ก็จะลงมาสักประมาณ
ๆอา
สามสองเจ็ดศูนย์ ถึง ห้าศูนย์ ในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงจังหวะเข้า
อือฮึ
และก็กลับมาใหม่จนทะลุ สามสี่หกห้า แล้วไป สามพันเจ็ดร้อย แต่ก็จะต้องใช้เวลาสองเดือนถึงจะถึง
อือฮึ โอ้โฮครับ
อันนี้ก็คือเคสที่สองจะดีหน่อย
อือฮึ
แต่มันจะมีจังหวะช่วงขึ้น แล้วก็ย่อลงมาให้ใจเสีย แล้วก็กลับมาทะลุ
อือฮึ
อันนี้เขาเรียกว่าขึ้นไม่สุดย่อไม่หลุดและทะลุไปเลย
อืม ครับ
แต่เคสที่สามโอกาสจะเกิดขึ้นได้น้อยหน่อย ก็คือขึ้นไม่สุดย่อลงมาแล้วดันหลุด
อือฮึ
เคสนี้จะเกิดน้อย แต่ว่าพอเกิดปุ๊บจะเป็นจังหวะที่ดีให้เข้าสะสมราคาไทยที่ราคาต่ำๆที่คิดว่า สี่หมื่นเก้าพัน จะไม่มา สี่หมื่นแปดพัน จะไม่มาจุดนั้นจะได้เห็น แต่เคสนี้เราต้องบอกว่าการที่เขาปิดเป็นโดจิเขียว
อืม
ถ้าเข้าเคสสาม
อืม
เปอร์เซ็นต์มันจะน้อยมาก
อือฮึ อือฮึ โดจิระหว่างมีเนื้อกับไม่มีเนื้อนี่มันต่างกันเยอะไหมคุณวิโรสินี
เยอะค่ะเยอะ
เยอะเลยเหรอ
การที่โดจิมีเนื้อเป็นการ confirm ว่าเขาสามารถที่จะขึ้นไปได้ต่ออย่างมั่นคงกว่า
ครับ
การไม่มีเนื้อ ถ้าไม่มีเนื้อเนี่ย
อือฮึ
เคสเนี้ยเดือนเนี้ยเราเป็นไม่มีเนื้อเนาะปิดเดือน
ครับอืม
เราก็เลยต้องจำลองเป็นสามเหตุการณ์ ก็คือ worst case ต่ำสุดคือสถานการณ์ที่สาม
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
แต่ถ้าเกิดมีเนื้อเหตุการณ์ที่สามจะไม่เกิด
ก็คือร่วง
จะไม่มี
อ่าครับ อืม
จะไม่มีในความเป็นไปได้เลย
อือฮึในภาพเห็นเป็น flag ด้วยป่ะคุณวิโรสินี
แฟกใน
ใน
time frame อะไรคะ
ในใน day day หรือว่า day หรือว่า week สักอย่างเห็นไหมครับ หรือว่าหรือว่าไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ ถ้าเป็นภาพรวมรายสี่ชั่วโมงจะมี
ไม่ใช่เนาะ
pattern ซ้อนอยู่สองตัวก็คือ bullish flag กับ ascending ถ้าเป็น bullish flag เนี่ยก็คือย่อมาแล้วเรียบร้อย
ครับ อืม
สามสามหกห้า ที่ช่วงเช้าเนาะ
อืม อืมอืม
เป็น bullish flag แล้วเขาจะต้อง confirm การเบรกที่ สามสามแปดสาม อันนั้นจะขึ้นไป สามพันสี่
อืม
สามพันสี่ร้อยยี่สิบ กว่าๆแล้วเราก็ค่อยๆลุ้นทีละ
อืม
step จนถึง สามสี่หกศูนย์ถึงหกห้า ที่เป็น head
อืม
อันนี้คือ pattern bullish flag ที่ซ้อนอยู่ใน สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาบอกโอเค
ครับ
bullish flag ไม่ confirm การเบรกด้านบน มันจะเป็น ascending ที่มีโอกาสย่อ
ครับ
สอง จุดก็คือ สามสามห้าห้า กับ สามสามสองห้า จุดนั้นเป็นแนวเก็บของวันนี้นะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ตั้ง เอส แอล ไว้ที่ หนึ่งแปด ไม่ควรหลุด เขาจะตีกลับขึ้นมาได้เหมือนกัน
อือฮึรอบนี้ทะลุสามพันห้าใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมันไปได้จริง
ถ้าถ้าทะลุสามคือจุดสำคัญของหัวก็คือ สามสี่หกศูนย์ถึงหกห้า
ๆหกศูนย์
ตรงนั้นก่อนค่ะ
อืม
ถ้าเกิดตรงนั้นไม่ผ่านเขาจะลงมาทำไหล่ขวา
ครับ
คือย่อแล้วไม่หลุด สามสองเจ็ดศูนย์ถึงสามสองห้าศูนย์ แล้วกลับขึ้นมาทะลุ
อืม อืม
แล้วมันจะผ่านไปเลย คือคือ สามพันห้าจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
ครับ อืม
สำคัญคือ สามสี่หกห้า ผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านมาทำไหล่
อืม
ถ้าทำไหล่ปุ๊บทะลุผ่าน สามพันห้าจะไป สามพันหก สามพันเจ็ด เลย สามพันห้าจะไม่ใช่ประเด็นละ
อืม ไม่ได้ประเด็นแล้วเนาะโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วข่าวเดือนนี้เองโฟกัสอะไรดีครับ
ข่าวเดือนนี้โฟกัสหลายเรื่อง สี่ถึงห้า เรื่องนะคะหลักๆเรามาดูที่ธนาคารกลางแต่ละประเทศก่อน
ครับ
ที่สำคัญวันนี้ก็จะมี
อืม
อี ซี บีอีซีบี
อี ซีบี ครับ
คาดการณ์ว่าเขาจะลดดอกเบี้ย เหตุผลที่เขาต้องลด เพราะว่าเงินเฟ้อเขาต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ผ่านมาคือเงินเฟ้อแต่ละประเทศพุ่งไปตั้งแต่โควิด สิบเก้าแต่ยังไม่มีประเทศไหนที่ลงต่ำกว่า
ครับ
สอง
อืม
เฉพาะเงินเฟ้อที่พุ่งนะคะ
ครับ
แต่ว่า อี ซี บี เป็นประเทศแรกที่พุ่ง
อ๋อ
ที่ลดแล้วเขาก็ลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเรื่อยๆเลยปัจจุบันเนี้ยก็คาดการณ์ว่าเขาน่าจะลด
อืม
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ก็เหลือ สองจุดหนึ่งห้า ก็ใกล้ใกล้กับเป้าหมายเขา สองเปอร์เซ็นต์
ครับอืม
มีโอกาสลดค่ะ ถ้าเกิดลดมันอาจจะกดทองย่อลงเล็กๆก็เป็นจังหวะย่อเพื่อเข้า
อืมอืม
แล้วก็ดีดกลับ แล้วก็ส่วน
อืม
อี ซี บี ที่ประชุมสัปดาห์ที่สองของเดือนก็มองว่าน่าจะคงเพราะดอกเบี้ยเขาเด้ง
เฟดเฟดอี
เออเพราะว่าเงินเฟ้อ
ซี บี
เอ่อ บี โออี
ฟ
ค่ะ บี โออี
อาบี โอ อี ครับ บี โอ อีครับอืม
บี โออี คิดว่าเขาน่าจะคงดอกเบี้ยเพราะว่าเงินเฟ้อเขาเด้งเป็นสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
กว่าๆเนาะ
อืม อือฮึ
แล้วก็บี โอ เจ ยังต้องติดตามอยู่นะว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าอันนี้จะสวนเทรนนิดนึง
ครับ อือ ๆ ๆ
เอฟ โอ เอ็ม ซี เฟดเรามองว่าคงดอกเบี้ยไม่มีนัยยะอะไรมากนะคะแล้วก็แบงก์ชาติของเราก็ช่วงปลายเดือนก็ต้องลุ้นว่าเขาจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่าเพราะเงินเฟ้อเราเริ่มติดลบอีกแล้วถ้าเกิดลดดอกเบี้ยเงินบาทจะเด้งอ่อนได้
ครับ อืม อืม อือฮึๆ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกครับนอกจากธนาคารกลางแล้ว
นี่คือ ธนาคารกลางก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการเจรจา
อืม
มาตรการภาษี
ครับ
ที่ระหว่างประเทศเขาเจรจาอยู่ตอนนี้ก็คือมีแค่ประเทศเดียวคืออังกฤษ
อืม
ที่เขาเจรจาเราได้ได้วินแล้ว
อืม ได้ผลไปแล้ว
ได้วินแล้วแหละแล้วก็ตัวมาตรการภาษีที่บอกว่าจะเก็บเหล็กกับอลูมิเนียมอังกฤษก็ได้ได้เวฟนะไม่โดนเก็บเพราะว่าเขาได้วิน
ครับ อืมอ้าว เหรอครับ อาๆ
อันนั้นคือเขาเสียเปรียบแต่ว่าประเทศอื่นๆตอนนี้ยังไม่มีประเทศไหนที่ได้ข้อตกลงที่ชัดเจนตัวนี้ก็ต้องติดตามค่ะเพราะว่าในระหว่างที่เขายังไม่ได้ข้อตกลงคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาอาจจะมีแบบ
ๆ อืม
มีเอฟเฟกต์ขึ้นตรงนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นผลบวกเป็นระลอกระลอกมาได้นะคะ
ครับ <chuckles> ครับ อา แล้วแล้วแล้ว
ประเด็นก็สำคัญ
แล้วกับจีนจะจบสวยไหมคุณวิโรสินี <chuckles>
มันเหมือนจบยากเพราะว่า
อืม
มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะว่าเขาจะพูดคุยกันทางโทรศัพท์
อืม ใช่ๆ ๆ ๆ
แล้วก็มีข่าวมากลบว่าดูเหมือนการคุยมันจะถูกเลื่อนไปอีกแล้วดูเหมือนเจรจาจะไม่เพราะว่าดูคุณสีจิ้นผิงเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญคือไม่อยากคุยโดยตรงส่วนใหญ่จะไอจะให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้าไปคุยเราก็ต้องมาคาดเดาว่าเออเจ้าหน้าที่ระดับสูงไม่ใช่ผู้นำจะจบได้ไหม
อะฮะเออ อา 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 อืม แต่ผมว่าแก
ซึ่งรอบที่แล้วคือพลิกเกมนะ
แต่ผมว่าแกทำถูกนะ <chuckles> ผมว่าถ้าเกิดสีจิ้นผิงคุยกับทรัมป์เองเนี่ย ผมว่า โอ้โฮ เอาทรัมป์ไม่อยู่ <chuckles> เป็นเรื่อง <chuckles>
อืมเขาไม่อยากกลับไปกลับมามากกว่าเขาอยาก
อื มๆ
อยากคือนโยบายขีดเส้นตรงคือเดินไปข้างหน้าแต่ไม่อยากเดินแล้วถอยหลังเพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาเขาจะเป็นกลับไปกลับมาเขาก็เลยอ่ะโอเคถ้าคุณแน่วแน่วันไหนเมื่อไหร่อ่ะ
อืม อืม กลับมาใช่ ๆ ออืม
มาคุยกันก็ได้ก็ยังไง
อืมๆ โอเค เรื่องต่อไปครับ
ตัว
ส
ศาลการค้าที่บอกว่าระงับชั่วคราวตัวนี้มีประเด็นค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ อา
เพราะมันจะมีผลสืบเนื่องจากเรื่องที่สองเมื่อกี้ด้วยว่าวันที่เก้ากรกฎาคมเนี่ยจะเก็บได้ไหม
ๆ ครับ อาๆๆอ้อ
ที่เป็นภาษีต่างตอบแทนนะ
ๆใช่ ๆ เพราะมันครบ เก้าสิบ วันแล้วเนาะ ถูกไหม?
ใช่ก็ครบเก้าสิบวันวันที่เก้าพอดีแต่ทีนี้ว่าในไทม์ไลน์ของศาลการค้าระหว่างประเทศอะเขาจะต้องมีวันที่หกกับวันที่เก้ามิถุนายนนี้
ครับ ครับ
นะคะ
อืม
เพราะตอนนี้อยู่เรื่องอยู่ระหว่างอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์แต่ว่าศาลอุทธรณ์มีคำสั่งระงับคำสั่งศาลชั้นต้นทำให้ภาษีกลับมาเก็บได้เพราะฉะนั้นในระหว่างวันที่หกเนี่ยพวกที่ฟ้องหมายถึงโจทก์
อืม ของศาลอืม อืม อือ ๆ
โจทก์ศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าภาคธุรกิจที่เขาฟ้องเขาต้องยื่นเรื่องต่อ เพื่อไปต่อสู้กัน
ครับ
คือยื่นหลักฐานต่อสู้กัน แล้วก็รัฐบาลฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็จะต้องโต้กลับภายในวันที่เก้า ถ้าผ่านสองตัวนี้ได้มันจะยืดเยื้อไปถึงศาลฎีกา
อืม นาฬิกา อืม
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่สามารถมีประเด็นบวกเข้ามา support ได้ตลอด
อืม อืม
คือแทนที่จะยุติการเก็บภาษีมันจะลงอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ ๆ
ก็ทำให้พอยืดเยื้อปุ๊บแทนที่ลงอย่างเดียวยุติภาษีกลายเป็นเด้งขึ้น เด้งขึ้น ย่อ เด้งขึ้นสลับเด้ง เด้งขึ้นย่ออย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปตามเคสที่หนึ่งของเทคนิคได้
อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ สงครามภูมิรัฐศาสตร์ รัสเซียยูเครนจบไหมครับ?
ก็ เป็นประเด็นที่ติดตามแต่เราไม่ได้ให้น้ำหนักมาก เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยสงบเลย
อืม
เขาตีกันทุกวัน แต่ว่าข่าวแค่จะอาศัยจังหวะช่วงข่าวอื่นเงียบก็ไปจับสงคราม แต่ถ้าเกิดข่าวอื่นดังขึ้นมาอย่างเช่นมาตรการภาษีของคุณทรัมป์ดังขึ้นมาสงครามมาตีกันทุกวันนะ
<chuckles> ครับ อืม
แต่ไม่ให้ความสำคัญ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เหมือนเป็นปัจจัยที่เอาไว้สำรองแล้วกัน เวลาที่ข่าวอื่นเงียบเราค่อยไปมองสงคราม
อืม
ว่ายังยังมีอยู่ไหมสงบศึกได้หรือเปล่าไอตัวสงบศึกเราคิดว่ายากมาก
อืม อืม
เพราะที่ผ่านมาคือเจรจากี่รอบกี่รอบก็ล้มเหลวนะ
ครับ แลดู แลดูข่าวก็ยังมีความผันผวนนะคุณวศินีถูกไหมครับ มีโอกาสพลิกไปพลิกมาได้ถูกไหมครับ
ผันผวน
เรื่องของข่าวเอง
อ่าเรื่องของข่าวมีความผันผวน แต่โทนของข่าวมาในในแบบคุกรุ่นทางบวก
อา อือฮึ
support เชิงบวกมากกว่าเชิงลบ
อือฮึ
ค่ะ
อย่างงี้นักลงทุนควรมีมุมมองในการวางแผนการลงทุนยังไงดีครับ ในเดือนนี้
จังหวะย่อเป็นจังหวะที่ย่อเข้า ในระหว่างนี้เขาจะไม่ค่อยย่อ เพราะเขาอยากจะขึ้นไป retest แนวต้านสำคัญ สามสี่หกศูนย์หกห้า อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้ามา
อืม
คือคือสายเก็บไม่เหมาะ แค่จังหวะแค่เข้ามาซื้อแล้วเล่นรอบออก
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดจะเก็บ เก็บจริงๆ เก็บเยอะๆ เริ่มเก็บก็คือ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบถึงห้าสิบ ตอนที่เขารู้สึกว่าเขา test หกสิบห้า สามสี่หกห้า แล้วไม่ผ่านตรงนั้นเป็นจังหวะเก็บ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาผ่าน เราต้อง follow buy เปลี่ยนจากการรอเก็บล่าง
ครับ
กลายเป็น follow buy ข้างบนแล้วขึ้น
อืม
test สามพันหกร้อย
อือฮึ
คือเราเราจะต้องเราจะต้องรู้ธีมก่อนว่าอ่ะข่าวเป็นแบบนี้ เทคนิคเป็นแบบนี้เนาะ
อื
และจุดเปลี่ยนสำคัญของเทคนิค
ม ๆๆ
เวลาเขาเบรกเขาจะไปไหน แล้วมันเป็นพื้นที่
อืม
gap ไปร้อยกว่าเหรียญอย่างเงี้ย หรือเกือบสองร้อยเหรียญเลยจาก
อืม
สามพันสี่ร้อยหกสิบ ไป สามพันหกร้อย เนี่ย แป๊บแป๊บเดียว
ครับ
พอไปถึงเราก็ต้อง follow buy ขึ้นไปก่อน แต่ถ้าเกิดเขาไม่ผ่าน
อือฮึ
มันเป็นจังหวะที่เราต้องรอ
อืม
ย่อเข้า
รอย่อเข้า อือฮึ
ตาม pattern อย่างเงี้ยค่ะ
กรอบราคาไทยล่ะครับ ให้ยังไงดีครับ
กรอบราคาไทยถ้าขึ้น test เป้าหมายแรก
อืม
สามสี่หกศูนย์หกห้า ราคาไทยคิดว่าน่าจะได้ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย ด้วยความที่บาทเขากดก็จะได้ประมาณนั้นนะคะ
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดทะลุ สามสี่หกศูนย์ ถึงหกห้า ได้ เป้าหมาย สามพันหกร้อย ราคาไทยก็จะได้ ห้าหมื่นสี่พัน บวกลบ ใช้คำว่าบวกลบเพราะว่าบาทคำนวณเป๊ะยาก
อือฮึ ครับ
ห้าหมื่นสี่พัน
อือฮึ
บวกลบ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสแบบโอเค ติด สามสี่หกห้า เป็น test ก่อนลงไหล่ขวา
อืม
จังหวะของราคาไทยที่แบ่งเก็บได้ในช่วง สามสองห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย ห้าหมื่นหนึ่งพัน
อืม
ตรงช่วงนั้นบวกลบอาจจะเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แล้วแต่นะคะห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย
อืมอืม
ห้าหมื่นหนึ่งพัน บวกลบได้
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดสมมุติบังเอิญว่าเขาหลุด อันนี้เป็นเคสสุดท้ายเลยที่เขาหลุด
ครับใช่ๆอือฮึ
สามพันสองร้อย เหรียญ
อืม
ไม้ที่เราต้อง spare สองไม้เผื่อเอาไว้เคสหลุดคือ สี่เก้าสามร้อย สี่แปดแปดร้อย ไม่ได้บอกว่าเขาต้องมา แต่แค่
ครับ
spare ไม้เก็บเอาไว้ แต่ถ้าวันหนึ่งเขาดันทะลุ สามสี่หกห้า ไอตัวที่เรา spare ด้านล่างเขาจะไม่เห็นแล้ว เราจะเอาไปเติมไม้ข้างบน
อืม
คือ follow buy ขึ้นไป ราคาไทยก็น่าจะทะลุสาม ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย นี่แหละไปเติมไม้ข้างบน แล้วไปเล่นรอบในช่วงก่อนจะถึง ห้าหมื่นสี่พัน
อือฮึมันจะมีปัจจัยอะไรบ้างเนี่ยครับคุณวิโรสินีที่จะทำให้ราคามันจะร่วงแรงได้
ก็เรื่องมาตรการการค้า
เรื่องเดียวเลยเนาะ
มาตรการภาษีที่จะพลิกเกมแบบรุนแรงจนกระทั่งราคา drop มาตรการภาษีเนี่ยรวมถึงผลกระทบจากศาลด้วยนะคะแต่ว่า
อาๆๆๆ
ตัวของศาลเรามองว่าถ้าเกิดสมมติว่าไปศาลฎีกาแล้วสิ้นสุดว่าแพ้ คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาก็ยังมีมาตรการอื่นๆ
อืม
อย่างเช่น
อา
ภาษีในตัวที่อย่างใช้มาตรการ สามสองสาม ที่เขาเก็บเหล็กอลูมิเนียมที่ผ่านมานี่คือสาม
อาๆ อา
สองสามสองนะคะ สองสามสองเนี่ยไม่อยู่ในเกณฑ์
อะฮะ
ไอ อี อี พี เอ
อะฮะ
ที่ผิดกฎหมายไม่อยู่
อาๆๆ
เพราะฉะนั้นเขาใช้มาตรการนี้เก็บได้ แต่ว่าคงจะขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คงยาก
คงยากอืม
แต่ค่อยๆค่อยๆไต่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อยู่ราวๆนี้
อือฮึ
หรือกลับไปใช้มาตรการภาษี หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสอง นี่ก็คือเก็บได้ทันทีเหมือนกัน แต่ไม่เกิน
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมก็ยังเยอะนะ
ภาษีมันจะแลดู drop ลงมา แต่มันจะสูงกว่าที่เขาพัก
อา
ลบเก้าสิบ วัน แค่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ๆๆอาใช่ถูกต้อง
นะ มันก็จะสูงกว่า เพราะฉะนั้นมันจะมีเอฟเฟกต์บวก แต่ถ้าตัวนี้ไม่เก็บ ไม่เก็บยาก
โอ้เอา
ยังมองว่า คือเขามีช่องทางในการเล่นน่ะ
อาวุธเขาเยอะมากเลยนะคุณทรัมป์อะ
คือ ให้อาวุธเขาเยอะ เพราะว่าเขา เขาเล่นกับเรื่องของกฎหมายอย่างเดียว ไปหาช่องโหว่ของกฎหมาย อย่างเช่น หนึ่งสองสอง
อืม
ทำได้ไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำได้ แต่ภายใน
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะ เก็บได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน หลังจากนั้นต้องเข้าสภา
อืม
หรือว่าถ้าเกิดหมด
อืมๆ
หนึ่งสองสอง ทำเร็วสุด หนึ่งสองสอง ไม่ได้ มา สามศูนย์หนึ่ง ก็ได้ สาม
อืม
สามศูนย์หนึ่ง ก็คือใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงสี่ สัปดาห์
อือฮึ
ถึงจะเก็บภาษีเขาได้ แต่ก็ทำได้
อืม
แต่ตัว สองสามสอง จะเก็บได้เฉพาะเหล็กอลูมิเนียมรถยนต์
อื
ถ้า ถ้าเข้าข่าย
ม
สาม สินค้านี้ เก็บ สองสามสอง ได้เลยไม่จำกัด
ได้เลย
ใช่ค่ะ ไม่ ไม่ ไม่จำกัด เอ่อ ตัวเปอร์เซ็นต์นะ ว่าเท่าไหร่
อืม
แต่ต้องไม่มากเกินไป จนเป็นความเสี่ยง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผ่าน
อืม
มันไม่ได้มากเกินไป ถูกไหมคะ
แต่จริงๆเฉพาะเอ่อเหล็กอลูมิเนียมก็เยอะนะคุณวรศรีถูกไหม
เยอะค่ะ เยอะกระทบหลายประเทศ
แล้วมูลค่าการค้าเยอะมากเลยนะถูกไหมครับ
เยอะเพราะเขาเป็นชิ้นส่วนสำคัญใน ในอุตสาหกรรมหลายหลายตัวโดยเฉพาะเรื่องสงคราม
อา
อาวุธสงครามเนี่ยก็เป็น
อาๆๆ
เครื่องบิน อุปกรณ์ขับเคลื่อนต่างๆ ก็เป็นหมด
อืมอืมโอ้ก็เกมนี้ก็คงยืดเยื้อแน่นอนนะคุณวิโรสินีถูกไหมครับเรื่องของสงครามการค้าเนี่ย
คิดว่ายืดเยื้อ เพราะว่า มีปัจจัยเอื้อให้เขาทำได้หลายอย่าง
อืมอืม
ที่ไม่ใช่ยุติแค่ศาลบอกจบผิดแล้วจบแค่ตรงนั้น
อืม
ก็ยังมีตัวอื่นที่แปลไปได้
อืม
แต่ว่าตัวมาตรการภาษีอาจจะไม่เร็วเท่าที่ผ่านมา
อืม
คือแบบ
อืม
ขึ้นโชะปู่กันไปไต่ระดับขึ้นเป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ยอาจจะไม่เร็วเท่า
อืม อ๋อแสดง
ก็ค่อยๆเลี้ยงเทรน
อย่างนี้ถ้าเป้าหมาย สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันยังยืดเยื้อต่อไปได้เรื่อย
ไม่ใช่เรื่องแปลกคิดว่าไปได้เราคิดว่าไปได้ใช่ค่ะ
ๆไปได้เนาะ อืม
คือเทรนยังไม่ได้จบแค่ตรงนี้ แต่แค่ว่าช่วงระหว่างนี้มันยังโอเคขึ้นไม่สุดลงไม่หลุด
<chuckles> ครับ
เราก็จะต้องเข้ามาอยู่ตรงกลางมาเล่นอยู่ตรงกลางก่อน
อืม
แล้วก็อ่าปล่อยรอบปล่อยรอบถือยาวยังยังเขายังไม่ไปถือยาวเราก็เล่นรอบเอารอบก่อน
อืม ผมว่าผมว่าช่วงนี้ทักษะนักลงทุนต้องดีนะคุณวิโรจน์เนาะเรื่องของเทคนิคเทคนิคก็ต้องพอได้บ้างอะไรเงี้ยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะพอได้บ้างเราจะได้ไม่ตกใจเพราะว่าวันหนึ่งเขาเหวี่ยงแปดสิบหนึ่งร้อยเหรียญบางทีแบบถ้าเราเราเรารู้ว่าเทคนิคเป็นภาพแบบนี้เขายังไม่หลุดเราก็ถือได้แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ภาพเทคนิคโอ๊ยลงมาห้าสิบเหรียญบางทีตกใจอะขาย
อืม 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 ตกใจอืม อืม
ขายทิ้งปุ๊บเขาสวนกลับขึ้นเราต้องมาไล่ราคาสูงก็เสียรอบ
อืม อือฮึ
เสียรอบผิดแผนด้วยเสียรอบผิดแผนแล้วมันก็จะเป็นผิดแผนแบบเนี้ยในทุกๆวัน
อืม โอเคนะแต่ไงก็รอดูแล้วกันนะคุณวิโรจน์ครับว่าสถานการณ์มันจะไปยังไงเนาะมันก็พลิกไปพลิกมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคุณวิโรจน์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะได้ตลอดเพราะฉะนั้นยึดเทคนิคเป็น
อืม
คือเทคนิคเราดูได้เร็วได้ก่อน
ครับ
วางแผนล่วงหน้าได้แต่ว่าถ้าเกิดข่าวเราจะตามตลอดเวลามันอาจจะยากแต่ว่าเอามา
อืม
support กันนะว่าเทคนิคไปอย่างนี้ข่าวไม่ได้หักล้างกันไปด้วยกันได้ก็เพิ่มความมั่นใจอีกแบบหนึ่ง
อ่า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  อ่าอ่า ในการลงทุนเนาะอืม
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบพระคุณมากครับคุณวิโรจน์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณวิโรจน์ ศิริสรากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณวิโรจน์อธิบายแล้วครับการปิดของแท่งเทียนลักษณะของที่เป็นโดจินะครับระหว่างโดจิแบบมีเนื้อเล็กๆสีเขียวกับไม่มีเนื้อเลยถือว่าแตกต่างกันมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีเนื้อเล็กๆเนื้อเทียนเล็กๆสีเขียวนะครับมันจะเป็นการยืนยันว่าราคาจะไปต่ออย่างมั่นคงนะครับแต่ว่าถ้าเนื้อบางๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาอาจจะเหวี่ยงตัวไปมาได้นะครับอย่างที่คุณวิโรจน์บอกนะครับว่าแนวต้านสำคัญอยู่ตรง สามสี่หกห้า นะครับถ้าเกิดผ่านไปได้ไปยาวนะครับ สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย อันได้เห็นแต่ถ้าเกิดผ่านจุดนั้นไปไม่ได้ต้องมาดูนะครับว่าแนวรับแถว สามสองเจ็ดศูนย์ สามสองห้าศูนย์ จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเอาอยู่เด้งกลับเช่นกันนะครับแต่ถ้าเอาไม่อยู่อาจจะลงลึกถึง สามพันสองร้อย หรือว่าไปลึกกว่านั้นเลยก็ได้นะครับแต่ว่าก็ยังเป็นการซื้อสะสมเพื่อขึ้นกลับไปต่อนะครับตรงนี้ทองคำยังมีแรงหนุนอยู่หลายเรื่องเลยนะครับประเด็นที่ต้องจับตาในเดือนนี้สี่เรื่องนะครับประชุมธนาคารกลางประเทศต่างๆเรื่องของการเจรจาสงครามการค้าเรื่องของการตัดสินของศาลเกี่ยวกับอันรีอำนาจของมารีทรัมป์รวมถึงเรื่องของสงครามทางภูมิศาสตร์ตรงนี้เป็นสี่เรื่องสำคัญนะครับทองไทยเองก็ให้กรอบไว้ตามราคา gold spot ยังไงก็ไปติดตามกันได้นะครับนี่คือข้อมูลที่เรานำเสนอวันนี้ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ